ครับวันนี้จังหวัดเชียงรายได้ชวนหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่และมีเครื่องมือที่ทันสมัย ในการตรวจนะครับ คุณภาพน้ำ ตรวจสิ่งที่เกี่ยวข้องกับแม่น้ำสายแม่น้ำกกนะเพื่อให้พี่น้องประชาชนคนชาวจังหวัดเชียงรายเนี่ย ได้มีความมั่นใจนะครับทั้งเรื่องของประปาภูมิภาค ทั้งเรื่องของประปาหมู่บ้านชุมชนเรื่องของห่วงโซ่อาหารไม่ว่าจะเป็นพืชหรือว่าเป็นเนื้อปลานะครับวันนี้ก็ชวนมาเพื่อสร้างความมั่นใจนะครับและเมื่อ มีข้อมูลข่าวสารที่จะเป็นประโยชน์เราจะเผยแพร่อย่างต่อเนื่องนะครับในรอบการตรวจที่จะ เผยแพร่ออกมาในทุกรอบการตรวจนะครับขอให้มั่นใจว่า หน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่และมีเครื่องมือที่ทันสมัยเหล่านี้ จะออกผลการตรวจอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นวิทยาศาสตร์ที่สามารถเชื่อถือได้ครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชน แล้วก็พี่น้องประชาชนไปว่าก็ให้ขอให้เชื่อมั่นนะครับในผลของพวกเราที่ได้ตรวจออกไปในแต่ละครั้งที่ได้แจ้งไป ในระยะตามที่จังหวัดได้กำหนดไว้นะครับขอบคุณมากครับ
คือมันไปพูดว่าไม่ผลกระทบมันสมมุติว่าคนเขาเป็นไข้แล้วก็บอกว่าเขาบอกว่ามันกินปลาอย่างเงี้ยผมพูดอย่างนั้นไม่ได้นะฮะแต่ผมพูดตามผลวิทยาศาสตร์ที่หน่วยงานทุกหน่วยยืนยันว่ามันไม่เกินค่ามาตรฐาน แต่จะบอกว่ากินแล้วไม่ป่วยผมพูดไม่ได้หรอกครับ คือมันไม่เกินมาตรฐานทั้งผักทั้งปลาทั้งน้ำครับ
ท่านผู้ว่าครับมีการพบประชาชนได้รับสารแล้วมีอาการบ้างหรือยังครับช่วงนี้
ไม่มีรายงาน